สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง MaNa Content นะครับ และวันนี้นะครับเราจะมารีวิวของบริษัทโอสถสภานะครับ ตอนนี้นะครับบริษัทโอสถสภานะครับเขาออกของใหม่มานะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่า ของใหม่เหล่านั้นนะครับ มีอะไรกันบ้างครับผมงั้นเรามาอยู่กับสินค้าตัวแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยครับลิโพไฟ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นสินค้าใหม่นะครับของลิโพนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับเขาจะมีลิโพออกมาหลากหลายรุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับจะมีความพิเศษหลายอย่างเลยนะครับ จะมีการผสมของ mixed berry นะครับ แล้วยังมีส่วนผสมของทอรีนนะครับ แล้วก็เจ้าทอรีนช่วยในการลด ระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะครับ แถมยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถขับของเสียต่างๆนะครับ ที่อยู่ในร่างกายของเราออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาลองชิมกันนะครับว่าเจ้าลิโพไฟตัวนี้นะครับ จะรสชาติเป็นยังไงนะครับ เรามาลองชิมกันเลยนะครับ กลิ่นนี่คือ เป็นกลิ่นเบอร์รี่ครับ ได้กลิ่นเบอร์รี่อย่างชัดเจนนะครับสำหรับเจ้าลิโพไฟตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับ กลิ่นสัมผัสแรกครับคือ ได้กลิ่น mixed berry เลยครับ อ่าเป็นเครื่องดื่มที่ ถือว่ารสชาติดีมากเลยนะครับสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังตัวนี้นะฮะผมว่า โอเคเลยครับ มีความหวานความหอมครบเลยครับ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับ แต่ผมลองกินเข้าไปนี่คือ หวานปกติเจ้าตัวนี้ครับเป็นบอกว่าสูตรไม่มีน้ำตาล แต่คือหวานปกติเลยเราแบบไม่รู้สึกว่า แบบขาดความหวานจากตัวนี้เลยนะครับ ความหอมเบอร์รี่ผมว่าดีมากเลยครับสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนรีวิวเจ้าลิโพไฟขวดนี้นะครับ ผมให้คะแนนขวดนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนนะครับสำหรับเจ้าลิโพไฟนะครับ ผมให้เรื่องความหอมของเขานะครับ แล้วก็รสชาติของเขาที่โอเคมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ชิมสินค้าตัวต่อไปของทางโอสถสภากันเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปพบสินค้าตัวต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีออกมาใหม่ถึง สอง รสชาติเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่ทุกคนคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือนี่นะครับซีวิตนะครับ เป็นซีวิตกลิ่นใหม่นะครับ เป็นซีวิตพัทนะฮะ มี สอง ตัวด้วยกันนะครับ มีตัวที่เป็นไฟเบอร์นะครับ คือตัวสีตัวสีเขียวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสีชมพูนี้จะเป็นตัวคอลลาเจนนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ออกรสชาติมาใหม่ทั้ง สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับ ว่ารสชาติของเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ จะสู้ตัวเก่าได้หรือเปล่า ก่อนชิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความพิเศษของเจ้าซีวิตขวดสีเขียวนี้กันก่อนนะครับ ว่าความพิเศษของเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกนะครับเป็นซีวิตพลัสนะครับ วิตามินซีบวกไฟเบอร์นะครับ มีส่วนผสมขององุ่นมัสแคทนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นรสชาติใหม่บวกไฟเบอร์มาด้วย ผมว่าใครที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีนะครับ อย่าลืมนะครับลองหาตัวนี้มาทานกันได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยของคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติของเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นยังไงนะฮะ อืมอย่างแรกครับกลิ่นกลิ่นองุ่นนะครับ เป็นกลิ่นที่หอมครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะฮะ อืม สิ่งแรกที่กินเข้าไปครับ คือความหอมขององุ่น เตะจมูกขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ ความเปรี้ยวผมว่าไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าตัวก่อนนะครับ น่าจะเป็นเพราะ ตัวนี้เขาไม่ได้มีส่วนผสมของมะนาว แต่ว่าเป็นส่วนผสมขององุ่นนะครับ ก็จะไม่เปรี้ยวเท่าตัวก่อนหน้านี้นะครับ ความหวานก็อยู่ในระดับปกติครับ ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปจากเดิมนะครับ ถ้าใครชอบทานนะครับ ก็น่าจะลองหาซื้อหาทานกันได้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวซีวิต พัทนะครับ ผสมไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้ฮะอย่าลืมนะครับ ผมให้คะแนนรีวิวเจ้าขวดสีเขียวนี้นะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรานะครับจะมาลองชิมเจ้าขวดสีแดงกันต่อเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษของเจ้าขวดสีแดงนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็น แบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกไว้ว่าเป็นซีวิตพัทนะครับ วิตามินซีบวกคอลลาเจนนะครับ เป็นสูตร mix berry นะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับว่าเจ้าสูตรนี้นะครับ จะหอมหวานอร่อยแค่ไหนนะครับ กลิ่น เบอร์รี่ค่อนข้างจางนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับว่า กลิ่นที่จางๆครับ ภายในขวดรสชาติของเขานะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาชิมพร้อมกันครับ อืม กลิ่นเบอร์รี่ก็ค่อนข้างจะจางตาม ตามที่ดมตอนแรกนะครับ แล้วก็ รสชาติก็ จางนะครับ แล้วก็ มีกลิ่นของคอลลาเจนที่แบบเด่นเด่นออกมาเลยนะครับ กบกลิ่นของตัว mix berry ไปเลยนะครับ เป็นกลิ่นคอลลาเจนที่โดดขึ้นมาเลย แล้วก็ ความหวานก็ปกติครับ น่าจะเท่ากับตัวขวดสีเขียวครับ ส่วนคะแนนรีวิวนะครับ เจ้าตัว ซีวิตขวดสีชมพูนี้นะครับ ผมให้ไปที่ สองจุดห้า เต็ม ห้า นะครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้นะครับน่าจะมีน่าจะชูกลิ่นเบอร์รี่ให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ ถึงจะ อร่อยนะครับ ซึ่งความวงความหวานผมว่ามันพอดีแล้วครับ ขาดแค่กลิ่นเบอร์รี่ครับ ที่จะมาสู้กับกลิ่นคอลลาเจน เพราะว่าขวดนี้กลิ่นคอลลาเจนจะชัดเจนมากเกินไปครับ มันเลยทำให้ กลิ่นเบอร์รี่หายไปนะครับ ผมเลยให้แค่ สองจุดห้า คะแนนนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบการรีวิวของใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่อง MaNa Content นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ